สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy ตอนนี้นะครับทาง Official เนี่ยได้ทำการปล่อยข้อมูลของ patch อัปเดตในวันที่ 9 กรกฎาคมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง นี่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ Official เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ patch ที่จะเข้ามานะครับก็จะเป็น patch 1.5 ตรงนี้นะครับบทกวีแห่งสายสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีน้องแมวอยู่ 3 ตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเลนนี่น้องเลนนะครับ น้องชิกินะครับ ส่วนอีกคนนึงชื่อว่าน้องมารีน่านะครับผม เขาก็บอกว่าคุณหนูผู้สูงศักดิ์หายตัวไปกลางงานเลี้ยง ความจริงที่ถูกฝังไว้ในเงามืดจึงเริ่มเผยตัว ความลับของกลุ่มคนปริศนา เกม Battle Card ที่เดิมพันด้วยความแค้นที่ส่งข้ามรุ่นและสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจตัดให้ขาด คุณจะเลือกเดินเคียงข้างใครนะครับผม ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับของน่าจะเป็นของน้องเลนแหละครับเนาะตัวละครเอกใน patch นี้นะครับ เลื่อนมาดูนะครับ agent ใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ นี่เลยน้องชิกินะครับรำนำสุขนิรันดร์นะครับ ก็จะเข้ามาในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึง 6 สิงหาคมเลยนะครับ เป็นตัวละครพาโทสนะครับ สีน้ำเงินนะทุกคน โอ้โห นี่เป็นสายแทงด้วยนะเนี่ย ดีว่ะ เนาะ แล้วก็มีน้องเรนนะครับ อาคานุมะเรนนะครับ เงามืดมายา แต่ว่าน้องเรนเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ น้องเรนจะเป็นตัวละครพาโทสสีน้ำเงินสาย debuff นะครับผม แล้วก็มีน้องมารีน่านะครับ คืนดาวพราวจันทร์นะครับ อันนี้เป็นสายโจมตีหมู่เนาะ เป็นพาโทสสีน้ำเงินอีกเหมือนกัน แต่ว่าน้องจะเข้ามาในวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ คือ patch นี้มันจะยาวไปจนถึง 6 สิงหาครับ ก็ถือว่ายาวอยู่นะ นอกจากตัวละครนะครับ นี่น้องชิกิ น้องเรน แล้วก็น้องมารีน่าแล้ว costume ก็เข้ามาด้วยนะ นี่เลย costume Private Onsen นะครับ อันนี้เป็น costume ของน้องชิกิเนาะ ส่วนอันนี้เป็น costume บัวสีชาตินะครับ เป็นของน้องเรนนะครับ ของน้องชิกิเนี่ย costume น้องจะเข้ามาวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ส่วนของน้องเรนจะเข้ามาในวันที่ 16 กรกฎาคมเหมือนกันเนาะ ในอีเวนต์ของ patch 1.5 นะครับ จะมีมินิเกมประลองการ์ดด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่มีรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันนะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องการแก้แค้นของเซเทนนะครับผม น่าจะเป็นบอสใน patch นี้ แล้ว patch นี้ก็มีการแจกฟรีของแคตโตระดับ SSR นะครับ ฟรีเนโกบอทนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่า วิธีการได้มาจะเป็นยังไงถ้าให้ผมเดานะ น่าจะต้องเก็บตัวเนี่ย น่าจะเป็นช่อดอกไม้นะครับหรือว่าเป็น ขนนกอะไรสักอย่างหนึ่งครับในอีเวนต์ของ การแก้แค้นเซเทนนะครับก็คือเล่นเนื้อเรื่องแหละครับแล้วก็จะได้ของมานะครับมาแลกเนาะ ยังไม่จบครับยังมีอีเวนต์นะครับย้อนอดีตอันดำมืดของเลนด้วยนะครับเพิงบาปบัวสีชาตินะครับอันนี้ก็เข้ามา9 กรกฎาคมเลยนะครับ เอเย่นใหม่ยังไม่หมดนะยังมีเพิ่มเข้ามาอีกก็คือนี่เลยสกาเลตนะครับบาปบริสุทธิ์ รู้สึกว่าช่วงเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนนี่แหละที่ทางแอดมินของเกม Cat Fantasy เนาะเขาก็มีกิจกรรมมาให้เล่นใช่ไหม โดยการขึ้นรูปน้องสกาเลตนะครับแล้วก็ให้เราแบบกดหัวใจกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับใช่ไหมกดหัวใจ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์มีคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อปลดพันธนาการของน้องสกาเลตซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแจกไหมนะครับแต่ขอให้แจกเถอะนะ เพราะว่าตัวละครที่เข้ามาเนี่ยตึงๆทั้งนั้นเลย นะครับเนี่ยน้อง3คนเนี้ยน้องชิกิน้องเรนน้องมารีน่าเนี่ย บอกตรงๆนะเปิดหมด <laughs> ผมเนี่ย ตัวละคร patch 1.4 ที่ผ่านมาผมเปิดทุกตู้เลยนะทุกคนหนักสุดก็คือน้อง Trixie โดนไป137 โลน้ำตาจะไหล และคิดดูนะครับ ว่า patch 1.5 เนี่ยเป็นตัวละครพาโทสสีน้ำเงินที่ผมไม่มีด้วยนะ คือผมเนี่ยทำทีมสีเขียวไว้แล้วนะครับแล้วก็ทีมสีแดง patch ที่แล้วเป็นทีมสีแดงอ่ะทำได้2ทีมเลยนะโคตรโหดผมบอกเลย พอมา patch 1.5 นะครับเป็นตัวละครพาโทสสีน้ำเงินก็คงจะทำทีมสีน้ำเงินได้นะครับ ส่วนเรื่องความสามารถเดี๋ยวเราไปรอวันที่9 กรกฎาคมที่ patch เข้ามาจะมีให้ทดสอบตัวละครด้วยนะครับ โอเคก็เรามาดูกันนะครับว่าน้องสกาเลตนะครับจะแจกฟรีไหมหรือว่าอาจจะมี อะไรให้เราทำนะครับอันนี้ต้องมารอลุ้นกันนะเพราะว่าเราทำภารกิจผ่านแล้วนะครับ น้องเป็นตัวละครพาโทสสีน้ำเงินนะครับเป็นสาย debuff เนาะ แล้วก็มีการอัปเดตแคตโต part ใหม่ด้วยนะครับอันนี้เป็นมินามิเกลียวคลื่นแห่งรักนะครับ ซึ่ง แคตโต part ของ patch ที่แล้วเป็นน้อง วิโอลานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ย เปิดแคตโต part นะครับทุก patch นะครับเพราะว่ามันคุ้ม ของรางวัลในแคตโต part ค่อนข้างดีมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทีหลังนะครับผม ยังมีอีเวนต์นะครับไขปริศนาแฟ้มเรื่องสยองขวัญนะครับ เข้ามาเนาะวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ฝึกพิเศษชมรมนะครับได้เวลารวมพลังแล้วเนาะอันนี้จะเข้ามาในวันที่ 23 นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ตีบอสเนาะประมาณนี้นะครับ patch 1.5 นะครับผม บทกวีแห่งสายสัมพันธ์นะครับน่าจะสนุกนะครับ ขนาด patch 1.4 ลิขิตนิมิตมายาก็สนุกนะทุกคน ผมเนี่ยอ่านเนื้อเรื่องหมดเลยนะ โคตรดีนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวันที่ 9 กรกฎาคมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย